Coolsculpting นะคะเป็นเทคโนโลยีสลายไขมันนะคะ โดยใช้ความเย็นติดลบ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ มาทำให้เซลล์ไขมันเนี่ยเกิดการตายอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ขั้นตอนการรักษานะคะ จะมีการประเมินสภาพผิวของคนไข้ และจุดที่จะทำการรักษาเพื่อให้ครอบคลุมการรักษา โดยขั้นตอนจะมีการวาง applicator บริเวณผิวของคนไข้ หลังจากนั้นตัว applicator จะทำการดูดผิวหนังและชั้นไขมันเข้าไป ในช่วง ห้า นาทีแรก จะรู้สึกเจ็บเพียงเล็กน้อย และรู้สึกเย็น หลังจากนั้นจะรู้สึกชา จะมีการใช้ X-Wave ซึ่ง X-Wave คือคลื่นเสียงสะท้อน X-Wave จะปล่อยพลังงานลงไปยังชั้นผิว ทำให้เพิ่มการไหลเวียนโลหิต เพิ่มการขับถ่ายของเสีย และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน จึงช่วยทำให้ผิวเกิดการกระชับตัวขึ้น ผลลัพธ์ที่สามารถคาดหวังได้จากการทำ Coolsculpting สามารถเห็นผลลัพธ์หลังจากทำการรักษา หนึ่งถึงสาม เดือน Coolsculpting สามารถนำมากำจัดส่วนเกินได้ตั้งแต่บริเวณเหนียงใต้คาง บริเวณหน้าท้อง บริเวณเอว หรือว่า love handle บริเวณต้นขาด้านใน ต้นขาด้านนอก และบริเวณสะโพก ก่อนเข้ารับบริการการรักษา Coolsculpting บริเวณหน้าท้อง ควรงดการทานมื้ออาหารหนักมาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อลดปัญหาอาการจุกขณะทำ